กันมากมายกินไอติมไม่ชื่นใจ
กินไอติมให้ชื่นใจ ไอศครีมรสนี้อะไรคะเนี่ย รสอะไรจ๊ะ รสอะไรอ่ะ
รสนม
รสนม
แล้วก็น้ำผึ้ง
รสนมแล้วก็น้ำผึ้ง
โอ้ยแกะไม่ออก
โอ้ย <laughs> จะได้กินไหมวันเนี้ย
อ๋อตรงนี้
จะได้กินไหมเนี่ย
ให้ช่วยแกะหน่อย
แม่ช่วยแกะหน่อยอ่ะไปนั่งค่ะเดี๋ยวแม่แกะให้ไปนั่งค่ะ ไปนั่งค่ะไปนั่งค่ะ ไอศครีมของน้องหมูจ้ารสนมน้ำผึ้งนะคะ คลายร้อนกันแต่เช้าเลยค่ะ
มันจะละลายแล้ว
มันจะละลายแล้วนะ <laughs> น้องหมูจ๋า กินอะไรอยู่คะ
ไอติม
ไอติม อากาศเย็นมากเลยเนาะ ไอติมยังละลายเลยอะ สงกรานต์นี้น้องหมูไปไหนคะ
หนูไม่ได้ไปไหน
หนูไม่ได้ไปไหนหนูอยู่บ้านเหรอลูก อ๋อ อยู่บ้านร้อนๆก็กินไอติมให้ชื่นใจใช่ไหมคะ รสชาติเป็นยังไง รสชาติเป็นยังไง
อร่อย
อร่อย อีกคำหนึ่ง งำ ให้กี่คะแนน
100
ถึง100เลยเหรอโอ้โหหัวเปียกหมดเลยถามว่าไอติมอร่อยไหมคะ อร่อยพูดไม่ได้จ้ะโอ้โหให้ตั้ง100เนี่ย จ้า